แต่ดูดูดูเด็กก่อนเอาให้เราไปก่อน ไม่เอา
เอาเพลงเต่า
เต่า เต่าเต่ามีสีขา เต่าเต่ามีสีขาที่เดินมาเราวัววัว ไม่จีเดี๋ยววะ น่าจะจะเจอวันนี้ ช้างช้างเต่าเต่ามี ไม่จีเลยวะ น่าจะจะเจอ เขาจะเอากล้องเอาออกไป
เอาเต่าก่อนเอาเต่าก่อน
เต่า
อืมร้องเพลงเต่าก่อน
เอาเต่าแหละ
เอาเต่าแล้วก็ แล้วก็โทรผิดคิดถึงโอเค
คิดเดี๋ยว
ครับ
เต่ามี เต่ามีที่ขาที่เดินมาแล้วมันจะว่าว่าปอ เอาเอาเพลงอะไร
เอาโทรผิดคิดถึง
เอาไปคิดถึง เธอผิดเพราะว่าเธอคิดถึงน่าจะจะเจอวันนี้ เอาก็เอาไปเลยเหรอ
ครับ
ช้างช้างน้องก็ช้างหรือเปล่า ไม่กี้จะมาจะจะเจอวันนี้คิดถึง ช้างช้าง ช้างช้างน้องคุณ คุณเห็นช้างหรือเปล่าช้างไม่จัง ไม่จังงง
กีตาร์ด้วย
เธอผิดเพราะว่าเธอคิดถึง ไม่ถูก เอาไปเลยไหนอ่ะ
ครับ
เอาเต่าด้วยอ่ะ
ครับ
เต่าไม่ฉีกขาเหรอที่เดินมาดำมันทำวัวปัวปัว จ้าจ้าน้องก็เห็นตาเรียบปาก ไหน มันที่ตัวนี้
ไม่มี
จ้าจ้าน้องก็เห็นตาเรียบปากจ้าจ้าน้องก็เห็นตาไม่ดูสิจ้าดูสิเราไม่รู้สิเรา